สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่าย ชาแนลนะครับวันนี้กบอ้วน สิมากินข้าวครับแคนตาลูปนะครับแคนตาลูปครับ <laughs> แคนตาลูปนะครับ <laughs> ว่าเอิ้นจั่งใดเด้อครับเพราะว่ามันกับมันหมักแตงสุกครับมันเป็นหมักแคนตาลูปนะครับ กินง่ายๆครับกินกับข้าวนะครับ กินได้นะครับเพราะมันแบบมีรสชาติหวานนะครับ เพราะว่าของที่มึงนะครับ มาเลยครับนะครับกับข้าวครับนะครับ กินข้าวกับแคนตาลูปนะครับ <laughs> ลิ้นอาจจะเป้า อาจจะแข็งหน่อยนึงนะครับเพราะเป็น แนวเตือนยากหน่อยนึงนะครับเพราะว่ากบอ้วนก็ ลองเบิ่งครับสารที่แซ่บแล้วอาจจะแซ่บนะครับมันก็สิคล้ายๆกินข้าวกับบักแตงนะครับ เพราะว่ากินง่ายๆครับกินลองเบิ่งนะครับว่าสิกินได้บ่ครับ มื้อนี้ มาในเมนูกินข้าว กับแคนตาลูป <laughs> เพราะว่า เฮ็ดขึ้นจั่งใดบ่ครับผมก็บ่รู้กันนะครับเพราะว่าเห็นมันเป็นตาแซ่บนะครับ ผมอ้วนก็เลยซื้อมาลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะครับกินกับข้าวนะครับ เอาในกล้องนี่แหละครับ นะครับ สิลองเบิ่งนะครับนะครับสิลองแล้วนะครับฝากเบิ่งคลิปให้จบ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กบอ้วนให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกบอ้วนครับมื้อนี้สิกินข้าวกับแคนตาลูปครับ <laughs> เออเลยครับมาเลยม่วนๆกันนะครับ นะครับ อย่าซีเรียสนะครับกินก็ง่ายๆครับกินง่ายๆครับนี่ครับ แล้วค่อยเขาก็แกงนะครับ แกงสุกนะครับ ตื่นเร็วมาเลยครับ <laughs> แต่มันคลิปไปจบแล้วครับ มื้อนี้ครับจับใจไปแล้วครับหวานๆนะครับ นะครับ จานใบเข้านะครับจานใบเข้า <laughs> เส้นปนเส้แก้วอยู่นี่ครับ เส้แกงอยู่นี่นะครับ เขาไม่อย่างนั้นเขามีจานใบเดียวครับ นี่ครับ <laughs> สุดยอดครับ น้ำจากครับจากปากครับ มันก็รสชาติแบบแตงพวกบ้านเขาเลยนะครับ แคนตาลูปครับ <laughs> โอ้ยอร่อยครับ อืม ฮัลโหลหวานๆนะครับ ตอนนี้ครับสวัสดีครับ